สวัสดีค่ะ วันนี้สยามโฟนของเรานะคะ จะมาแนะนำอีกหนึ่งฟังก์ชันโดดเด่นอย่างฟังก์ชัน Fastlane จากทาง Nokia Asha 503 จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยค่ะ
Fastlane หน้าจอแสดงผลรองจากหน้าจอหลัก ใช้งานสไลด์เพียงครั้งเดียวก็สามารถเข้าถึงสิ่งที่ต้องการได้อย่างรวดเร็วแล้วล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้งานเป็นประจำ รายการอัปเดตบน Facebook Twitter หรือจะอัปเดตสถานะไปยัง Facebook และ Twitter ก็ทำได้ง่ายๆค่ะ บนหน้า Fastlane เพียงหน้าเดียว
เป็นยังไงกันบ้างคะกับดีไซน์และฟังก์ชันเด็ดๆจากทาง Nokia Asha 503 ที่เราได้นำเสนอไปค่ะ และใครที่อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถเข้าไปชมได้ที่ www.siamphonedotcom ค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ